โอ้ยมีนกด้วย เห็นไหม
เห็นค่ะ ครับ เห็นสองตัว
อ่า
นกอะไรอ่ะ
นกกระยางค่ะ
เฮ้ยสามแล้วค่ะ สาม ฝั่งนี้ไม่มีแต่ได้ยินเสียง มีอีกาด้วย
เอาเลยลูกนี่นี่ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ เอาเลยปีนขึ้นมา
เนี่ยเออเนี่ยเออเออเออ
อึ๊บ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 
ขอบคุณเฮีย
นี่เลยอ่ะไปนะ นี่เลยไปเลยลูกนี่ เอาอีกไหมเอาอีกไหมนี่นี่นี่
เอาเรียกเลยอ่ะ
นี่ไง
อย่าเรียก เป็นลังดีเวอร์ไปแล้ว
อ่ะ อ่ะนี่ไง นี่ไง
อ้า วไม่ได้
เอาอีกไหมเอาอีกไหมนี่โอ้ยนี่เยอะมากเลยเนี่ย นี่อย่างเยอะนี่อย่างเยอะ
โอ้โห
เฮียดูนี่
เยอะมากเลยหัว
ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบนี่ไง ทันนะ ฮึบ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  ฮึบ หนึ่งสอง สาม ทันนะเนี่ยทันนะเนี่ยทันนะเนี่ย
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วแล้วหนูไปล้างล้างมือตรงนู้นได้เลยนะลูกน่ะน้ำหยด
โดนอะไร เนี่ย
อ้ายไหวเราลงไปลูกเอาค่อยๆลงนะ
ลำเลียที่โต เมมโน
เอาปลายังไม่มาเลย เดี๋ยวเรียกเรียกเรียกปลาที่มายัง
แล้วก็ หลุมหลุมหลุม
บุ๋มบุ๋มบุ๋ม
เรียกปลาภาษาอะไรอ่ะภาษาปลา
เรียกปลาที่มายัง เอ
เรียกภาษาปลา
๊ ชิบ มายัง
ยัง
ยังไม่มาอีก
นั่นจะโกยสองมือเลยนะ
ฮึบ
หนูก็โกยสองมือแล้วยังไม่มา
มามาเลยมา
หัว เห็นแล้ว ปลาตัวหนึ่ง อืม
มาหรือยัง
มันมดในน้ำอ่ะ